เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้เราอยู่กันที่ Nikiwai Yakiniku & Sushi Buffet ร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง ชาบูบุฟเฟ่ต์กาดทวีโชค แยกหนองประทีป ก่อนอื่นเราอยากให้ทุกคนดูของทานเล่นที่นี่นะว่ามันน่ากินมาก นอกจากนั้นมุมอาหารภายในร้านโต๊ะด้านในเขายังมีมุมแบบเป็น p r i v a t ด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องควันเลย มีปล่องดูดควันทุกโต๊ะ ส่วนเรื่องเมนูนั้นก็พรีเมียมมากทุกคน บุฟเฟ่ที่นี่จะอยู่ที่ 499 699 1099 และ 1499 นะทุกคน ทั้งหมดนี้รวมน้ำราคาเน็ตไม่บวกเพิ่ม ส่วนเมนูแนะนำที่เราอยากให้ทุกคนมาลองเลยนั่นก็คือหมู 3 ชั้น 8 รส หรือหมูหมัก 8 เซียน สูตรลับเฉพาะตัวของนิกิวาอิที่เราบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองแล้วต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอน เมนูซูชิพรีเมียมของที่ร้านนี้เขาก็มีด้วย เนื้อออสเตรเลียวากิว หมูสันคอ เนื้อใบพายออสเตรเลีย หมึกทาโกะวาซาบิ ซาชิมิเซ็ต ทั้งหมดนี้จัดเต็มพร้อมกับเมนูซีฟู้ด ทุกคนดูอาหารที่อยู่บนเตาจะบอกว่าพรีเมียมมากๆ การันตีความอร่อยขั้นสุดกับปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นที่พรีเมียมไม่เหมือนใคร คัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ทานของที่อร่อย มีทั้งทะเล มีทั้งเนื้อ และเครื่องเคียงจุกๆไม่อั้น เราอยากจะบอกว่าราคานี้พรีเมียมมากๆ คุ้มมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของทางร้านเช่นกันนั่นก็คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษ และที่จะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหอยเชลล์โอตาเตะย่างบนใบโฮบะ อยากจะบอกว่าหอยหวานอร่อยมากและเมนูอื่นๆก็อร่อยมากๆด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรสชาติถึงอร่อยขนาดนี้ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลย อาหารสดมากๆ เนื้อใบพายสไลด์ย่างบนเตาไม่ถึง1 นาทีก็ได้กินแล้ว ใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเราขอท้าให้ไปลอง รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน Nikiwai Yakiniku & Sushi Buffet ตั้งอยู่ที่โครงการกาดทวีโชค แยกหนองประทีปเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงวันถึง 4 ทุ่ม เต็มอิ่มกับเมนูปิ้งย่างซูชิบุฟเฟ่ต์พร้อมกับวัตถุดิบพรีเมียมและอาหารทานเล่นมากมาย เจ้าของร้านใจดีเป็นกันเองพร้อมให้บริการกับทุกคน พนักงานที่ร้านก็น่ารักกันทุกคนเลย ตามไปกันนะ ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ